จากร้านบีบีกันอุบลครับ วันนี้วันพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ก็มาทำคลิปสั้นนะครับ คลิป ไม่ยาว เพื่อมาตอบคอมเมนต์ตอบคำถามเพื่อนๆ พี่ๆนะครับ ที่ ทัก สอบถามมาทางช่อง YouTube หรือทางเพจ Facebook แล้วก็ ไลน์ Official นะครับ ทักมาถามว่า Blank Gun ตัวไหนถูกที่สุด <laughs> หรือ Blank Gun เริ่มเริ่มที่เท่าไหร่นะครับ ที่ร้านก็มี Blank Gun อยู่ร้อยกว่าแบบนะครับ ร้อยสิบสองหรือเท่าไหร่นี่แหละครับ ผมจำไม่ได้ <laughs> นะฮะก็มาตอบในวันนี้เลยนะครับ <coughs> Blank Gun ที่ถูกที่สุดณวันนี้นะครับ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ก็คือมีสองรุ่นนี้ Bro Mini ไนน์ แล้วก็ Rete แปดสิบสี่ เอฟ เอส นะครับ ราคา หกพันห้าร้อย บาทนะฮะณวันนี้นะ ยัง หกพันห้าร้อย บาทอยู่นะครับ คือปืนก็เหลือน้อยแล้วล่ะนะครับ Bro Mini ไนน์ นี่มีอยู่สองสีนะครับ เหลือแค่สองสี สีเงินด้านแล้วก็ สีดำ หกพันห้าร้อย บาทได้กระสุนหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องคือห้าสิบนัดนะครับ ในกล่องหนึ่งจะมีอยู่ห้าสิบนัด เพื่อนๆเลือกได้นะครับ ว่าจะเอา ปลอกทองหรือปลอกเงินนะครับ ก็มีอยู่สองสี ตัวนี้คือสีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นปืน Blank Gun ที่เล็กที่สุด เท่าที่ผมเคยขายมาที่เคยรีวิวมานะครับ รุ่นนี้คือเล็กที่สุดแล้วก็ราคาน่ารักที่สุดนะครับ หกพันห้าร้อย บาท ในเซ็ตเขาก็จะมีปืนแม็กที่ตัวปืน แม็กสำรอง แส้ทำความสะอาดจุกพลุแสงนะครับ แล้วก็คู่มือ แล้วก็กระสุนที่เพื่อนๆเลือกนะครับ จะเอาปลอกเงินหรือปลอกทองก็ได้ครับ นี่คือสีบรอนซ์เงินหรือเงินด้าน ส่วนอีกหนึ่งสีก็คือสีดำ สีดำก็ยัง เหลืออยู่ไม่มากนะครับ ในเซ็ตก็มีเหมือนกันครับ สีดำก็มีแมกกาซีนที่ตัวปืนแม็กสำรองแส้ทำความสะอาดแส้ทำความสะอาดจุกพลุแสง แล้วก็คู่มือกระสุนหนึ่งกล่องหรือห้าสิบนัดนะครับ นี่คือยี่ห้อ Bro เอฟ เก้าสิบสอง ส่วนอีกหนึ่งยี่ห้อในราคาเดียวกันนะครับ หกพันห้าร้อย บาทแถมห้าสิบนัดก็ เป็นรีเทแปดสิบสี่ ตัวนี้เดี๋ยวผมทำคลิป <coughs> ยิงทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า ของก็หมดไปนานเพิ่งได้มานะครับ เดี๋ยวทำให้ดูว่าในล็อตสุดท้ายปีนี้ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง การใช้งานทำยังไงนะครับ เป็นรีเทแปดสิบสี่ เอฟ เอส นะฮะ <coughs> ในเซ็ตเขาก็มี ปืน แม็กที่ตัวปืนนะครับ แม็กสำรองเหมือนกันนะครับ แส้ทำความสะอาดแล้วก็น้ำมันหล่อลื่นนะฮะ กระสุนเพื่อนๆก็เลือกได้เหมือนกันครับ จะเอาปลอกทองหรือปลอกเงิน เดี๋ยวผมไปยิง test ทั้งสอง กระสุนทั้งสองแบบเลยนะครับ ตัวนี้เนาะ โอเควันนี้ก็ทำคลิปมาแจ้ง ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ทราบ เพียงเท่านี้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์อยู่บ้างก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ